เดี๋ยวนี้สู้กล้อง อย่าไปเท้าเยอะว่ะเท้านิดเดียวพอเอออ่ะ อีกอีกโพสอีก move ด้วย movement ด้วยคุณต้องโชว์การ movement เรือนร่างของคุณด้วย <laughs> หน้าเข้ม หน้าเข้มสู้กล้องอ่ะรอสักครู่ค่ะรอสักครู่ค่ะยังไม่มาเลยลูกค้ายังไม่มา ไปต่อ ท่าอื่นบ้างดิคุณเปลี่ยนท่าอื่นบ้าง
มันไม่ได้ครับ
เออ ต้องเห็นตัวเองใช่ไหมถึงจะมั่นใจเอาเดี๋ยวกลับกล้องให้มาเอามา
ใช่ครับ
ขออนุญาตจ้ะ อ่ะเต็มที่เลยเออนี่ หน้าเข้มสู้กล้องนะคุณลีโอแล้ว แต่เขาดูดีจริงนะ ทันทีที่ได้ใส่เสื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะแบรนด์ไหนก็เหอะนะลีโอเอาอยู่อะ
น้องคนหน้าดีจริงๆครับ
ต้องคนหน้าตาดีจริงๆนะ สิบห้าแล้วอะ อ่ะคุณลูกค้าเป็นยังไงเป็นยังไงเสื้อน้องลีโอวันนี้
รับรองว่าใส่แล้วครับสาวติดครับ
ใส่แล้วยังไงคะ
สาวติดตรึมครับผม
สาวติดตรึมนะคะ
ต้องเตรียมเงินไว้เยอะนะครับผม
สวัสดีคุณล่าฝันค่ะสวัสดีค่ะวันนี้วันนี้เราอยู่กันที่
ของแบรนด์เนมครับผม
อ่า Bowling Bowling เนาะอ่ะ ออเดิร์ฟนี่น้องลีโอเรียกมาสีนี้ขายดี
ต้องครับ
ถูกใจคนขายถูกใจคนใส่ถูกใจคนซื้อนะอ่ะคุณลูกค้ามาสวัสดีคุณลูกค้าก่อนมาอ่ะ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม รอบเช้านะครับเราต้องกระปี้กระเป๋าครับผม
เหรอแล้วเราบ่ายล่ะ
รอบบ่ายก็ต้องง่วง
เอาของแล้วเมื่อวานใช่ไหมคุณพี่โอเคค่ะดีใจด้วยดีใจด้วยของครบเนาะคุณพี่ติดขัดยังไงไหมเนาะพี่ชลิตานะ ก็สวัสดีคุณคนล่าฝันสวัสดีคุณพี่ชลิตาแล้วใครอีกเนาะทักมาหน่อยทักมาหน่อยใครชมวันนี้เรานำเสนอในส่วนของเสื้อ Bowling คุณลูกค้า
ถูกต้องครับ
เสื้อ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมีทั้งเป็นแบบเสื้อโปโลแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตทั้งแขนสั้นและแขนยาววันนี้ขายราคาเดียวสามร้อยห้าสิบบาทพอ
ไม่มีที่ไหนลดเท่าที่นี่แล้วนะครับผม
นี่เลย สวยไหมน้องลีโอโชว์อันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียเขาสูงเขาสูงอ่ะเดี๋ยวพี่ซูมกล้องลงอ่าอ่าอ่านี่นี่กางเกงก็ Bowling นะกางเกง
ใช่ครับสองร้อยห้าสิบครับผม รองเท้าอีกร้อยเก้าเก้าครับ
รองเท้าสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะอ่ะคุณลูกค้าเออไม่ต้องแพงทั้งชุดก็ได้แค่เสื้อแพงก็ดูดีได้นะเออนี่น้องรีโอ
ใช่ครับ ถุงเท้าห้าสิบบาทครับ
ถุงเท้าห้าสิบบาทถุงเท้าอะไรแพงขนาดนั้น
สองคู่ห้าสิบครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอพี่ซื้อคู่ละสิบบาทเองถุงเท้าพี่อะ
ซื้อที่ไหนอะครับ ผมจะไปซื้อด้วย
อ่ะใส่ถุงเท้าคู่ละสิบบาทพอนะ
สี่บาท
อะไรนะ
เนี่ยสี่บาท
สี่บาทมีเหรอมีถูกกว่าเราด้วยเหรอ สรุปคุณมาขายของแบรนด์เนมหรือคุณมาขายของอะไร ของโรงเกลือ สามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าที่น้องลีโอใส่อยู่อันนี้จากป้ายเท่าไหร่นะ
หาสิบบาท
สามพันอ๋อพันสามสี่สิบ
พันสามร้อยสี่สิบเหลือสามร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวมีหลายแบบนะอันนี้ใส่แล้วจะเป็นประมาณน้องลีโอนะคุณลูกค้าประมาณนี้เลยอันนี้งานจริงเอามาใส่โชว์เลยนะ
ใช่ครับผม
สามร้อยห้าสิบบาทพอเดี๋ยวเลือกแบบสวยๆให้ใครชอบสีไหนยังไงลองขอเข้ามาดูได้เดี๋ยวโชว์ในส่วนของเสื้อเชิ้ตแขนยาวทั้งหมดก่อนเนาะเราตั้งกล้องทางนู้นดีกว่ามันเราจะได้ยินง่ายๆมามาทางนี้อ่ะโชว์เสื้อเชิ้ตแขนยาวมีเยอะนะคุณลูกค้ามีเยอะแต่ว่าคุณลูกค้าชอบสีไหนยังไงลองสอบถามเข้ามาได้สามร้อยห้าสิบบาททุกตัวคุณลูกค้าใส่ ใส่แล้วดูสุภาพคุณลูกค้าใส่แล้วดูสุภาพ นี่ สีฟ้านะคุณลูกค้าอันนี้นี่สามร้อยห้าสิบบาทพอค่ะสามร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยว เอได้เห็นอุ้ยคุณขายบอกไม่อยากออกกล้องได้ออกอยู่ดีอ่ะ อ่ะสามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทอ่าอันนี้เป็นสีฟ้าลายขาวนะคะสีฟ้าลายขาวอ่า พี่โอร้อนใช่ไหมรีบถอดเลย คุณใครให้คุณถอดด้านในแบบ
ครับ
เอาลองใส่แขนสั้นให้ดูหน่อยอ่ะอันนี้อันนี้เหมือนที่น้องลีโอใส่เลยนะหูผ้าดีมากคุณลูกค้า ผ้าดีมาก สามร้อยห้าสิบบาทเองนะงานราคาพันกว่าพันเท่าไหร่เดี๋ยวนะให้ดูป้าย พันสามพันสามสี่สิบแอดมินตอนเช้าอ๋อแอดมินตอบช้าลูกไปไปรอตั้งนานถามแคชเชียร์ก็ไม่รู้เรื่องอ๋อ โอเคโอเค น้องอยู่ในเหตุการณ์อยู่ <laughs> โอเคโอเคก็ นะคุณพี่ ยังไงเห็นเห็นคุณพี่โทรมาหาน้องอยู่แต่ตัดสายไปใช่ไหมเมื่อวานน้องก็เลยไม่มั่นใจว่าจะแต่ก็แต่ก็เข้าไปช่วยนะน้องก็ช่วยคุณพี่นะเมื่อวานน้องโฟนหาเลยคืออย่างนี้คุณลูกค้าระบบทวีกิจเราจะมีเราจะมีอ่าอ่าอ่า phone phone เรียกพนักงานได้คุณพี่ยังไงถ้าถ้าติดขัดยังไงรอบหน้าก็ ก็ติดต่อตรงประชาสัมพันธ์ก็ได้หรือ ไลน์มาทางไลน์หนูก็ได้นะคุณพี่ <laughs> สำหรับการให้บริการที่ล่าช้าใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวยังไงรอบหน้าเอาใหม่นะคุณพี่ อ่ะอันนี้อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทนี่บางครั้งน้องน้องแอดมินเขาจะจะเดินเดินไปรับลูกค้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็จะไม่ได้อยู่ตรงตรงแคชเชียร์ตลอดอย่างเงี้ยหรือไม่ก็งั้นก็รอบหน้าคุณพี่อ่าแจ้งแคชเชียร์บอกให้กดศูนย์มาหาประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ phone เรียกน้องน้องที่ดูแลเกี่ยวกับ Delivery นะให้ตามน้องมาได้ phone ปุ๊บก็จะมาปั๊บเลยประมาณนี้ค่ะอ่าได้ยินทั่วห้างนะอ่ะคุณพี่อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่ โยสีอะไรน่ะเอ้ยทำไมใส่ตัวนี้แล้วดูกล้ามใหญ่อะ
<laughs>
เสื้อเสื้อขยายกล้ามได้เหรอเอ
ใช่ครับเสื้อแขนใส่แล้วดูดีครับผม
อเสื้อขยายกล้ามใส่แล้วดูดีนะอ่ะคุณลูกค้านี่
ใช่ครับ ก็คนหน้าตาดีจริงๆนะครับ
ลดถึงวันไหนครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจากคุณพี่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ของยี่ห้ออะไรคะเพิ่งเข้ามาของ Bowling ค่ะ ยี่ห้อ Bowling Bowling ของแท้เลยนะคุณลูกค้า อันนี้คือไลฟ์สดของห้าง Taweekit Supercenter นะจ๊ะ Bowling Bowling จากพันสามคุณลูกค้าเหลือสามร้อยห้าสิบ <coughs> มีทั้งในส่วนของ เสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวเสื้อโปโลก็มา ตอนนี้น้องกำลังโชว์ในส่วนของเสื้อแขนยาวอยู่สามร้อยห้าสิบบาทพอคุณลูกค้ารีบๆมาเลือกเดี๋ยวจะไม่ได้สีที่ถูกใจเพราะว่าขายดีมากน้องบอกเลยว่าขายดีมากสามร้อยห้าสิบบาทพอนี่ Bowling Bowling คุณลูกค้านี่
พี่ไม่ทำบางครับผมดูกล้อง
เอาใจเย็น <laughs> โอ้ยบางในแบบก็ไม่ได้นะอ่ะยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะคุณพี่เอกพจน์นะคะหรือคุณลูกค้าที่อยู่ไกลเรามีบริการจัดส่งให้กับขนส่งเอกชนนะคะ
ถูกต้องครับผม
ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าคิดค่าขนส่งตามจริงเลยอันนี้เป็นลายแดงลายนี่หรือแขนสั้นก็จะเป็นแบบที่น้องลีโอใส่นะคุณลูกค้าเออ ใครชอบสีเข้มสีอ่อนมาเลือกดูคุณลูกค้าหลายแบบแต่ถ้าให้หนูเชียร์หนูว่าลายสก๊อตก็ดูดีนะเออลายสก๊อตแบบนี้ลายทางแบบนี้สวยๆสามร้อยห้าสิบบาททุกตัวจ้ะหยิบตัวไหนมาก็จ่ายแค่สามร้อยห้าสิบทุกสีทุกแบบทุกไซส์แขนสั้นแขนยาวเสื้อโปโลคุณลูกค้าราคาเดียวที่ห้าง Taweekit Supercenter ใครจะเข้ามาเลือกด้วยตัวเองนะคะคุณลูกค้าเข้ามาได้ที่ประตูสองเนาะเข้ามาทางเออประตูสเวนเซ่นเดินตรงเข้ามาเลย
ดูสเวนเซ่นครับผม ถูกต้องครับ
อยู่หน้าร้านบอดี้โกฟสามร้อยห้าสิบบาทของ Bowling ค่ะคุณพี่สามร้อยห้าสิบบาทหรือคุณลูกค้าที่ชอบจริงๆแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้
ใช่ครับผม
อ่าแคปหน้าจอ ซี เอฟ สินค้าไว้ก่อนได้อยู่โซนไหนครับคุณพี่เดินตรงเข้ามาอยู่โซนหน้าร้านทองอ่ะเอออยู่
ต้องข้ามมาช็อปเบอร์โกปะครับผม
เอออยู่อยู่โซนประชาสัมพันธ์นะคะเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เนาะเออประมาณนี้คุณพี่เข้ามาทางประตูสเวนเซ่นคุณพี่ตรงมาเลยตรงเลี้ยวมาเลยนะก่อนถึงประชาสัมพันธ์นะหรือตรงหัวมุมร้านทองคุณพี่ Bowling Bowling สามร้อยห้าสิบบาทมาถูกไหมคุณพี่เอกพจน์นะแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ถูกใจตัวไหนมาถึงจะได้แบบไม่เสียเวลาก็ ก็ให้คนขายแบบจัดเตรียมไว้ให้ก็ได้หรือจะ ซี เอฟ ไว้ก่อน F ไว้ได้ไม่เกินสามวันนะคุณพี่เลือกลายแคปหน้าจอแล้ว ซี เอฟ ไว้ให้สามวันน้องเก็บของไว้ให้นะถ้าลูกคุณลูกค้าจะมารับเองนะ
ถูกต้องครับ
ก็ได้ก็ได้ค่ะนี่อาริโอเลือก ที่ไหนสวยอีกลีโอ ออกเป็นแนวนี้ก็มีคุณลูกค้าสีนี้ก็สวยนะอ่าสีคล้ายๆแบบออกมองมังคุดนิดๆสามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าย้ำทุกตัวน้องขายสามร้อยห้าสิบบาทอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของเสื้อเชิ้ตแขนสั้นบ้าง เสื้อเชิ้ตแขนสั้น ได้ไหนอีกคนขายเขาจะเลือกเขาจะรู้ว่าอันไหนสวยเดี๋ยวให้คนขายเลือกมาให้ดูนี่ อันนี้เป็นสีแดงปนน้ำเงินคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทใส่สุภาพใส่ไปได้ทุกที่คุณลูกค้านี่ สามร้อยห้าสิบบาทจ้าอ่ะน้องลีโอโชว์ นี่สีขาว
อันนี้เป็นสีขาวนะครับผม
สีขาวลายจุดเนาะอันนี้ก็สวยสวยมากลีโอเลือกมาสวยมาก
ใช่ครับลายจุดครับ ผมไม่เลือกครับพี่เขาเลือกให้ครับผม
ที่เขาเลือกให้ใช่ไหมเราบอกแล้วนี่ที่เขาเลือกมา
เป็นลายที่ถูกใจผมมากเลย หรือว่าจะเป็นลายตารางก็ได้ครับผม
ตารางใหญ่เนาะเออเคเคขอบคุณครับมาเนอะคุณพี่มาเนอะราคานี้เดี๋ยวหมดโปรนะวันที่ยี่สิบสี่จบวันที่ยี่สิบสี่ราคาเป็นพันแล้วนะ
ใช่ครับผม เป็นลายชุด
สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่ มาใครถูกใจมาเลยสามร้อยห้าสิบบาทพอวันนี้นะจ๊ะ Bowling Bowling คุณลูกค้าที่ ที่ชมย้อนหลัง ที่ไม่ได้นะอยู่ไปแสดงให้ คุณลูกค้าที่ชมย้อนหลังนะคะคุณลูกค้าที่ชมย้อนหลังนะคะ ชอบตัวไหนแคปหน้าจอมาได้นะจ๊ะอยู่ไกลน้องก็ส่งให้คิดค่าขนส่งตามจริงกับเอกชนนะคะคุณลูกค้าหรือถ้าอยู่ใกล้คุณลูกค้าแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้แล้วทักทักแอดมินมาเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินดูแลต่อให้นะคะนี่ประมาณนี้ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาท อ่ะอันนี้แขนยาวค่ะ อันนี้แขนยาวนะคุณลูกค้าเรียกหยิบมาเรื่อยๆอันไหนสวยๆหยิบมา แขนยาวนะน้องมีเวลาให้สี่สิบนาทีเดี๋ยวน้องโชว์ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวปิดท้ายด้วยโปโลอันนี้เป็นเชิ้ตแขนยาวคุณพี่สีสวยสีสวยยังไงเข้ามาดูด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งละกันอันนี้น้องโชว์โชว์อ่าเผื่อจะถูกใจนะถ้ายังไม่ถูกใจลองมาลองมาติดต่อดูสีเข้มสีอ่อนมีหมดคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
สีขาวลายจุดก็มีนะครับผมเป็นลายขีดครับ มีแต่สวยๆนะครับผม ราคานี้ไม่มีแล้วนะครับผม
ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะถึงวันที่ยี่สิบสี่พอนะคุณลูกค้า
ใช่ครับผม ถึงยี่สิบสี่นะครับ ถึงยี่สิบสี่
อ่ามีทุกสีจริงๆคุณลูกค้าสีเข้มสีอ่อนมาหมดเลยอันนี้สีเป็นสีดำตัดขาวนะคะนี่สามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทหรือใครจะชอบแบบนี้อ่าคุณคุณกำนันคุณผู้ใหญ่บ้านนะคะต้องใส่สีประมาณนี้หรือเปล่าวะเรียว
ใช่ครับ ประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็ผ้าขาวม้าคาดเอวครับ
เออเนี่ย ใช่แล้วก็เป็นผ้าขาวม้าคาดเอวนะคะอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะคุณพี่เอกพจน์ น้องเลือกมาให้ถูกใจไหมอันนี้
หรือว่าจะเป็นลายธงชาติไทย
ลายธงชาติไทย
ลายธงชาติไทยนะครับผม เป็นลายเส้นนะครับผม
สีหวานหวานสีใสๆก็มานี่อันนี้ขออนุญาตไม่แกะถุงนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมองนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทแขนยาวจ้ะเออ ต่อมาขออนุญาตหมดหรือยัง
จะเป็นแขนสั้นนะครับ
โปโลแล้วนะ เรื่อย
อันนี้คือแขนสั้นนะครับผม เป็นลายตารางเหมือนกันนะครับผม
ๆเอ อแขนสั้นตารางนี่อันนี้แขนสั้นนะแขนสั้นเออนี่
ใช่ครับ มีหลายแบบนะครับ
อันนี้ก็เสื้อเสื้อลุงกำนันนะอันนี้เสื้อลุงกำนันนะใครสนใจจะใส่อันนี้ก็เหมือนกันสามร้อยห้าสิบบาทพอค่ะสามร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ
ถูกต้องครับ
เย้ มาดูเสื้อโปโลลีโอเลือกมาโปโลหนึ่งตัวมาลองเลยอ่ะเสื้อโปโลเดี๋ยวน้องลีโอใส่ให้ดูผ้าดีมากผ้าดีมากใครไม่เชื่อน้องต้องมาชมเองคุณพี่เอกพจน์เวลามาอย่า แวะดูเสื้อโปโลด้วยคุณพี่ผ้าดีมาก Bowling นะ Bowling มีไซส์เนาะมีไซส์ให้เนาะ โปโลก็มีไซส์ใช่ไหม มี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 ไซส์คุณลูกค้านี่ โอกาสดีไม่ต้องจ่ายแพงคุณลูกค้าใส่ได้นานนะเสื้อผ้าแบบนี้คุณลูกค้าเนื้อผ้าดี cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ้าบางด้วย
ถูกต้องครับ
อ่า อ่ะ เดี๋ยวน้องลีโอใส่โชว์อ่ะเลือกมาหนึ่งตัวอ่ะหรือใครชอบเป็นแบบสีสดใสก็มีสีสุภาพสีสดใสคุณลูกค้ามีมีมีเยอะแยะเลยนะสามร้อยห้าสิบบาทพอค่ะสามร้อยห้าสิบบาทพอ สีฟ้าไปแล้ว สีแดงสีน้ำเงินอีก นี่เป็นไงบอกแล้วว่ามีหลายสีใครถูกใจสีไหนใครชอบประมาณไหนคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทชมย้อนหลังแคปหน้าจอมาชอบตัวไหนทักมาเดี๋ยวแอดมินจะดูแลให้นะคะสามร้อยห้าสิบพอคุณลูกค้าเสื้อโปโลจะเป็นลายขวางทั้งหมดเลยเนาะใช่ไหม เสื้อโปโลมีไม่มีพื้นใช่ไหม ไม่มีอ่านี่อ๋อมีพื้นมีตัวเดียว
นี่นะครับ
อ่านี่น้องโยใส่โชว์แล้วเออนี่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  สีดำสีดำลายขวางน้องลีโอใส่โชว์
ถูกต้องครับ เบอร์ เอ็ม นะครับผม
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สามร้อยห้าสิบบาทครับผม
สามร้อยห้าสิบบาทมีกระเป๋าให้ด้วยมีกระเป๋าให้ด้วยเป็นของ
ใช่ครับ
Bowling นะคะ Bowling อ่านี่นี่นี่ ลายแบบอ่ะมาต่อคุณลูกค้าอันนี้สีเขียวค่ะนี่เขียวขาวตัดดำสีนี้ก็สวยนะใส่แล้วดูสดใสคุณลูกค้าดูไม่หมองเออ อันนี้ต้องไปใส่ออกเดทนะคะสีนี้ ได้ไหมโยอันนี้ใส่ออกเดทนะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทพอใครจะออกเดทรับสีนี้ไปนะจ๊ะเออนี่ หรือจะเป็นสีนี้ค่ะ อันนี้ออกแบบน้ำตาลเข้มสีพื้นมีตัวเดียวสีพื้นมีตัวเดียวคุณลูกค้าไปหามาให้ใครไม่ชอบลายลายมีตัวเดียวมีตัวเดียวด้วยอันนี้ใครถูกใจอันนี้เป็นสีอะไรอะสีแบบ สีเปลือกมังคุดเหรอ ไซส์ เอ็กซ์ แอล คุณลูกค้าอันนี้สีสีพื้นมีตัวเดียวนะใครถูกใจสีนี้ F มาเลย F มาเลยมีตัวเดียวหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะสามร้อยห้าสิบบาทจ้า หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ โอ้โหนะ น้ำเงินตาแดง ก็สามร้อยห้าสิบบาทค่ะของ Bowling นะคะคุณลูกค้าของ Bowling นะจ๊ะอ่าอ่ะ
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยอ่ะหยิบโชว์ต่อหยิบโชว์ต่อมีอะไรอีก เดี๋ยวเราเลือกมาให้ดูเรื่อยๆนะคุณลูกค้านี่ อันนี้ก็เหลือตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็สวยนะลีโอลองใส่ตัวนี้สามร้อยห้าสิบคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทนี่ อันนี้มีตัวเดียวเหรอ มีตัวเดียวเหมือนกันอันนี้คุณลูกค้า อันนี้เป็นไซส์ L นะจ๊ะ เบอร์ L สามร้อยห้าสิบบาทพอคุณลูกค้าอาจจะให้น้องลีโอใส่โชว์ตัวนี้หน่อย ผ้านิ่มผ้านิ่ม จะไม่ค่อยมีไซส์เนาะ หรือจะเป็นลายนี้ก็ได้เป็นลายขวางคุณลูกค้านี่ ใครชอบสีเจ็บๆก็มา สีเข้มๆก็มา อ่อนๆก็มา มีทุกสีอ่ะคุณลูกค้านะ มาเลือกเลย มาเลือกเลย สามร้อยห้าสิบบาททุกตัว ใครอยากได้เสื้อผ้าคุณภาพราคาดีจากพันกว่านะ วันนี้ขายหลักร้อย สามร้อยห้าสิบบาทพอของ Bowling นะคะ ยังไม่หมด นี่สีน้ำเงินเข้ม Bowling จากคุณลูกค้า สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท นี่เป็นไง สีเขียวก็มาจ้ะ สีขาวล้วนใช่ไหม อันนี้สีขาวเป็นลายจุด อ๋อ สีขาวลายจุด นี่ สีขาวเป็นลายจุดก็มา สามร้อยห้าสิบนะจ๊ะคุณลูกค้า สามร้อยห้าสิบ ทุกแบบที่โชว์ใน Live นี้เลยนะคุณลูกค้า แล้วก็มีของเยอะมาก มีหลายแบบด้วย อ่า อันนี้เป็นดำลายจุดเนาะ คอสีขาว อ่า ที่น้องลีโอใส่ เออ โอ้หล่นหล่นหล่น อ่า นี่ เป็นไง สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ มั่นใจมาก มีความแบบ หล่อไหมหล่อไหม เสื้อผ้ามันช่วยเสริมได้เนาะ เออ นะ นี่ สามร้อยห้าสิบจากคุณลูกค้า นี่ ลายประมาณนี้ ทำไมไม่หัดทำเองจ๊ะ โอเค เวลายังเหลืออยู่ค่ะ แล้วช่วงของเราเรื่องไหน ตอนแรกร้านแบบร้านแบบเรียบร้อยมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเวลาไปเร็วมาก เวลาเหลือเยอะมากวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวโชว์ต่อคุณลูกค้าเวลาเหลือ เมื่อกี้โชว์แบบรีบๆกลัวไม่ทัน ในเคาน์เตอร์มีอะไรให้ดู ไปดูเดี๋ยวพาไปดูเคาน์เตอร์ดีกว่า หล่อจังพี่สุปานีบอก
ขอบคุณครับ
ให้เขานะเขาหล่อจริงพี่ หยิบจับอะไรมาก็ดูดีไปหมดนะคนนี้ เออ เดี๋ยวอะไรนะ ผมเขินนะ อย่าชมเยอะนะ ผมเขินนะ หล่อจังพี่สุปานีบอก อ่ะเดี๋ยวให้น้องลีโอพาไปดูในส่วนของเคาน์เตอร์แบรนด์เนมข้างในลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
มีอะไรบ้างอะลีโอยกกล้องมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เราไปดูกันเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Bowling นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีตัวไหนบ้าง
ใครใส่ก็ยัง
เสื้อเชิ้ตขาวเหรอไหนโชว์ไหนอีกที่เรา
นี่นะครับผม นี
อันนี้สามร้อยห้าสิบทั้งหมด
่
เอาเหรอ อ๋อ คนละราคาแล้วใช่ไหมอ๋อ คนละอัน อ๋อร้อยห้าสิบมีแต่ข้างนอก ถ้าข้างในจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งเคาน์เตอร์นะคะคุณลูกค้า
ต้องครับผม
อ่า อันนี้เป็นเป็นในเคาน์เตอร์ เมื่อกี้เป็นจัดรายการด้านนอกคุณลูกค้า อ่ะ อันนี้จะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสื้อ ห้าร้อยเจ็ดสิบ อันนี้สีขาวล้วน
หมวกนักศึกษาก็ใส่ได้นะครับผม
เออนักศึกษาก็ใส่ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบเนาะ ห้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะ เราจะกล้องหน้ากล้องหลังดิ
ข้างหลังเลยเหรอพี่
กล้องหลังพี่ไม่เห็นไงพี่โชว์ดีป่ะ
อ๋อ
ห้าร้อยเจ็ดสิบ อ่านี่นี่ จับกล้อง อ่ะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทจากตัวนี้จากงานป้าย ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบคุณลูกค้าเหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท เชิ้ตสีขาวนะคะ มาหรือจะเป็นสีดำล้วน อันนี้ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทพอคุณลูกค้า สีดำล้วน อันนี้ถูกใจลีโอเขานะเนี่ยดำปึ๊ดมาเลยห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทจากคุณลูกค้า ทุกสีเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้มาใหม่อ่ะ อันนี้มาใหม่จาก อันนี้มาใหม่เหลือเท่าไหร่นะ อันนี้มาใหม่งานมาใหม่คุณลูกค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือหกร้อยเก้าสิบนะคุณลูกค้า ใครชอบใครชอบใครชอบตรงสามร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ต้องต้องไปเลือกข้างนอก ส่วนตรงนี้จะจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้จากป้าย อันนี้หกร้อยเก้าสิบบาทพอ ยังไงเข้ามาเลือกนะ คุณลูกค้าถูกใจตรงไหนอ่าหกร้อยเก้าสิบบาท หรือจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็หกร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ มา อันนี้มาใหม่หมดเลยเนาะ หกร้อยเจ็ดสิบ อันนี้เป็นเป็น new new collection ของ Bowling นะคุณลูกค้าโอ้โหสุดยอดเลยสวยไหมสวยเนาะ
สวยครับ
อืม สวยสวยคุณลูกค้าหกร้อยเจ็ดสิบบาทนะตัวนี้ใครชอบประมาณนี้ หกร้อยเจ็ดสิบบาทเป็นลายดาวนะ เออสวยสวยนี่หกร้อยเจ็ดสิบบาทของ Bowling นะคะคุณลูกค้าผ้าดีผ้าดี รับประกันหกร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะ อันนี้ก็เป็นมาใหม่
อันนี้เป็นลายเทาตัดขาวนะครับผม
หกร้อยยี่สิบบาท
หกร้อยยี่สิบบาทครับผม เป็น
หกร้อยยี่สิบบาทตัวนี้ อันนี้หกร้อยยี่สิบคุณลูกค้าอ่ามีไซส์ให้ มีไซส์ให้
ถูกต้องครับ
อันนี้ อันนี้ห้าร้อยยี่สิบเป็น เป็นสินค้ามาใหม่นะ เป็นลายใหม่อ่าลายแบบ เขาเรียกอะไร ลายใหญ่สลับลายเล็กเหรอ อืม
เป็นลายขวาง
เป็นลายขวางเนาะหกร้อยยี่สิบบาท เหมือนเอาเสื้อสองตัวมาต่อกันเลยนะ New Collection ใช่ไหมเออปกติถ้าลายนี้เขาจะเป็นลายนี้ทั้งตัวใช่ไหมล่ะเอออันนี้เป็นเป็นมาใหม่คุณลูกค้าจะซื้อคนหล่อเป็นเขยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมเนาะโอ้ยให้ฟรีค่ะ เปิ้ลเปิ้ลคุณเปิ้ลคุณมาหาพี่หน่อยค่ะคุณเปิ้ล โอ้ยขอโทษขอโทษคุณเปิ้ลมาหาพี่หน่อยมาช่วยพี่ อ่าโฆษณาเสื้อหน่อยแล้วเปิ้ล จะจะมาหรือจะให้ลีโอไปตามคะคุณเปิ้ล คุณเปิ้ลคุณมานี่เลยคุณมาใส่เสื้อให้พี่หน่อยเร็วๆ โอ้น้องเปิ้ลตัวเล็กมากใส่มาเป็นเป็นโอ่งอะ อ่ะห้าร้อยยี่สิบบาทห้าร้อยยี่สิบบาทนะเออนะขาดนายแบบอยู่นะคะช่วงนี้ขาดนายแบบอยู่รับสมัครนะคะคุณเปิ้ลมาเขียนใบสมัครนายแบบให้ด้วยเนาะน้องลีโออยากมีเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะช่วยโปรโมทสินค้าหน่อยนะจ๊ะเออช่วงไหนไม่ลีโอไม่มาพี่ลุงก็ใส่เสื้อผู้ชายโชว์เลยนะ ขาดยังขาดนายแบบอยู่อ่ะห้าร้อยยี่สิบบาทคุณลูกค้าห้าร้อยยี่สิบบาทนี่ใครสนใจนะคะ รอบบ่ายดีกว่ารอบบ่ายไปจิกพี่เปิ้ลมาไลฟ์สดกับเรานี่ จองตัวนะครับคุณเปิ้ลครับรอบบ่ายมาไลฟ์สดกับพี่ลุงด้วย ห้าร้อยยี่สิบบาทค่ะคุณลูกค้าสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เก๋ๆครับ
เก๋ๆเป็นสูทก็มีนะอ๋อนี่ใส่เข้าไปเลย กางเกงก็มาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะลองดู Bowling Bowling อันนี้กางเกงใส่ทำงานเหรอ
ใช่ครับ
กางเกงใส่ทำงานคุณลูกค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ กางเกงหูผ้าดีมากคุณว่าผ้าโอเคไหม
ผ้านิ่ม
มี
นิ่มมาก
ใช่ไหมผ้านิ่มเนาะเป็นกางเกงผ้านิ่มแต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเขาจะใส่เป็นผ้าแบบนี้
เป็นผ้าร่มครับ
ผ้าร่มใช่ไหมอันนี้เป็นแบบแล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ครับ เออผมรู้สึกว่ามันจะรีดง่ายมากเลยนะพี่
เออนิ่มไหม
นิ่ม
เออน้องลีโอบอกผมรู้สึกว่าจะรีดง่ายนะ
มันจะเรียบเลย
อ่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออันนี้อันนี้เจ็ดเก้าศูนย์ลดแล้วเนาะใช่ไหม
อันไหน อันนี้ลดอีกเหลือ ตัวนี้ห้าเจ็ดร้อยเก้าสิบลดเหลือหกร้อยยี่สิบ
หกร้อยยี่สิบบาทคุณลูกค้าหกร้อยยี่สิบบาทนะตัวนี้เออกางเกงเขาเรียกว่าผ้า cotton เหมือนกันเหรอผ้า cotton ค่ะกางเกงใส่ทำงานผ้า cotton หกร้อยยี่สิบบาทจากงานพันกว่านะคะพี่สุปานีจะจะซื้อน้องลีโอไปเป็นเขย
เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนครับ
ขอเก็บตังค์อะไรพี่เขาจะจ่ายเราไง <laughs> อ่ะอันนี้ อันนี้ก็หกร้อยยี่สิบ
ใช่ถ้าถ้าฝั่งนี้หกร้อยยี่สิบหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยเนาะ อ่าหกร้อยยี่สิบบาทจ้าจากจากราคาป้าย
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบอก
ป้ายเต็มมันจะ
อ๋อ
พันห้าพันห้าแปดสิบคุณลูกค้าลดอีกหกร้อยยี่สิบพอ ป้าย ป้าย ป้ายพันห้าแปดสิบลดเหลือหกร้อยยี่สิบค่ะ นี่
โอ
เป็น
้
เป็นลายก็มีเป็นลายก็มี อ๋ออ๋อสีพื้นก็มานี่นี่แนวลีโออะ
<laughs>
สีพื้น
สีเขียว
สีเขียวเลยนะ อันนี้เท่าไหร่คะ ตัวนี้แปดร้อยเก้าสิบคุณลูกค้า Bowling อันนี้ผ้าผ้าเขาจะหนานะ ผ้าเขาจะหนาแปดร้อยเก้าสิบบาทจากตัวนี้สีสีเขียวเหรอเรียว
เขียวเขียวอ่อน
เขียว เขียวอ่อนนะคุณลูกค้าโอ้โหไฟเราเยอะไปมันจะหลอกหลอกนิดนึง
เขียวใบตองอ่อน <laughs>
เขียวเขียวอ่อนเขียวอ่อนเขียวอ่อน หกร้อยเท่าไหร่ แปดแปดร้อยเก้าสิบเหรอ แปดร้อยเก้าสิบจ้ะนี่แปดร้อยเก้าสิบบาทใครสนใจกางเกง Bowling อันนี้เป็นกางเกงแฟชั่นเนาะแปดร้อยเก้าสิบบาทอาริโอโชอ่า
อันนี้คือสีน้ำเงินครับเป็นกางเกง Bowling เหมือนกันครับผม
Bowling มีเยอะมีเยอะสต็อกแน่น
มีหลายสไตล์ครับ
สต็อกแน่นสนสนใจตัวไหนนะคุณลูกค้า สอบถามมาได้แปดร้อยเก้าสิบอันนี้หกร้อยยี่สิบเป็นแบบ เป็นลายด้วยนะเนี่ย ผ้านิ่มมากคุณลูกค้า สีดำเป็นลายนิดๆแบบนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ลายเขา โชว์ยังไงจะเห็นด้วยนะ
ไฟมันแรง
อืมไฟมันแรงกล้องหน้าหกร้อยยี่สิบนะคุณลูกค้าตัวนี้หกร้อยยี่สิบก็บริการตัดขาให้เนาะ นี่เท่าไหร่เนี่ยใครอ่ะ โอเคเลย คนจะเจ้าคนละเจ้าเอาเดี๋ยววันหลัง get away บ้างอะ หกร้อยยี่สิบบาทจ้าใครสนใจนะคุณลูกค้า แวะเข้ามาดูที่เคาน์เตอร์ Bowling นะคุณลูกค้าเดินเดินมาที่ห้างทวีกิจเนาะประตูสเวนเซ่นประตูสเวนเซ่นเข้ามาเจอร้านบอดี้โกฟเนาะเสร็จแล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ Bowling ค่ะเย่ประมาณนี้ จบแล้วเนาะโชว์หมดแล้วอ้าวก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงวันที่ยี่สิบสี่เหมือนกันเนาะ
สิ้นเดือน
ถึงสิ้นเดือนถ้าถ้าถ้าโปรโมชั่นสามร้อยห้าสิบบาทเสื้อโปโลเสื้อเชิ้ตแขนสั้นและแขนยาวถึงวันที่ยี่สิบสี่นะคะคุณลูกค้าถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนแต่ว่าถ้าเป็นในเคาน์เตอร์ Bowling ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเคาน์เตอร์อันนี้จะจัดรายการถึงสิ้นเดือนนะวันที่สามสิบเนาะสามสิบมิถุนายนค่ะก็ยังไงยังไงฝากฝากฝาก ฝากแชร์ต่อเนาะเผื่อใครมีมีมีญาติมีพี่มีน้องที่ที่ใส่เสื้อผ้าประมาณนี้แล้วก็อยากได้ราคาไม่แพงมากวันนี้น้องขอนำเสนอเป็นในส่วนของแบรนด์ Bowling ค่ะลดแรงจริงๆนะคุณลูกค้ายังไงเข้ามาชมได้ที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ค่ะหาไม่เจอยังไงสอบถามน้องแอดมินหลังไมค์ได้นะคุณลูกค้าอ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้รอบนี้จบแล้วน้องโชว์ครบครบถ้วนแล้วเนาะอ่ะเจอกันใหม่รอบบ่ายโมง
ถูกต้องครับผม บ่ายโมงครึ่งครับ
วันนี้เป็นในส่วนของสินค้าแผนกวีแลน
ถูกต้องครับ
แผนกวีแลนสินค้าเบ็ดเตล็ดคุณลูกค้านะก็เดี๋ยวไปชมกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ช่วงเย็นวันนี้ยังเป็นในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใครชอบช้อปปิ้งส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตติดตามช่วงเย็นนะคะสำหรับรอบนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
กระดิ่งหาย ไม่ได้